สวัสดีนักเรียนใหม่ทุกท่านนะครับที่เข้ามาในกลุ่มแล้วนะครับ หรือรวมถึงผู้สนใจนะครับที่เห็นคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาสอนการเปิดร้านค้าใหม่ LAZADA นะครับ และแน่นอนครับ เป็นร้านค้าใหม่ที่มี 8 สิทธิประโยชน์หรือ 8 โบนัสที่ไม่เหมือนใครด้วยนะครับ เริ่มต้นนะครับเมื่อได้รับลิงก์นะครับจากทีมงาน ProMai Business School หรือแอดมินของเราที่น่ารักนั่นเองนะครับ คลิกไปที่ลิงก์ครับ ลิงก์จะพามาที่อะไรครับ หน้า Lazada Center นะครับ หน้า Lazada Center จะไม่เหมือนหน้า Shopping Lazada ในฐานะผู้ซื้อนะครับเอาเรียกง่ายๆว่ามาสมัครบัญชีผู้ขาย Lazada กันนั่นเองนะครับ สิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมตัวนะครับ ก่อนที่จะคลิกลิงก์นะคือว่าต้องมีหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ที่ยังไม่เคยเปิดร้านค้ากับ Lazada เลย แต่เปิดอีกค่ายหนึ่งมาแล้วด้วยเบอร์นั้นทำได้ไหมทำได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเริ่มขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็จะคลิกนะครับที่ เบอร์โทรนะครับ ที่ผมเตรียมไว้ก็เป็นหมายเลขนี้นะครับ เราก็กรอกหมายเลขเข้าไปครับผมเมื่อเรากรอกหมายเลขเข้าไปแล้วนะครับ เรากดถัดไปครับ นี่คือการอะไรครับ สมัครเป็นผู้ขายใหม่นะครับ เพื่อรับ 8 สิทธิประโยชน์ กด ถัดไปครับ เห็นไหมครับ ถ้าร้านที่ยังไม่เคยนะครับ เปิดร้านค้ามาก่อนก็จะขึ้นอะไรครับ6 digit ให้เรากรอกครับอ๋อ6 digit นี้นะครับเด้งมาที่มือถือผมแล้ว
842 741
แต่สำหรับใครที่ไม่ขึ้นหน้าตาตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นว่าหมายเลขโทรศัพท์ของคุณมีอยู่แล้วในระบบหรือเคยเปิดร้านค้าแล้วนะครับ โดยทั่วๆไปนะครับสำหรับใครที่ต้องการเปิดร้านค้าธรรมดาเป็นบุคคลธรรมดาก็เลือกบุคคลธรรมดา แต่สำหรับใครที่ต้องการเปิดในฐานะนิติบุคคล หรือจดทะเบียนรูปแบบบริษัทที่มีระบบใบกำกับภาษีอยู่แล้ว ก็สามารถเลือกนิติบุคคลได้ พอมาถึงขั้นตอนนี้ครับ เราก็กรอกอีเมลเข้าไปนะครับ อีเมลอันนี้จะใช้ในการอะไรครับ ยืนยันการลงทะเบียนรวมถึงอะไรครับ ใช้ในการล็อกอินครั้งหน้าก็ได้ครับ และไม่ต้องแล้วเรากรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดถัดไปครับ เรียบร้อยครับ คุณมีร้านค้าใหม่ Lazada เรียบร้อยแล้วด้วยขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้นะครับ